ตบสาวไทยสู้สุดใจแพ้แบบเกือบชนะ ตบสาวเนเธอร์แลนด์เข้าที่ 2 ของกลุ่ม A ออมสินสุดๆ ไปเลย ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกสนามกรุงเทพประเทศไทย การแข่งขันประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2568 เวลา 20:30 น.ศึกกลุ่ม A ชิงที่ 1 ที่ 2 ตบสาวไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงิน เนเธอร์แลนด์อยู่ในชุดสีส้ม ตบสาวไทยลงสนามเซตแรกประกอบด้วย พรพันธ์ทัดดาว พิมพิชญา ชัชชุอร วิมลรัตน์ ปีอนุชจีดาภา โค้ชออสหัวหน้าผู้ฝึกสอน ตบสาวเนเธอร์แลนด์มีผู้เล่นตัวสำคัญคือ ดัมเบลิง สตาว ดาโนโรบ เซตที่ 1 ต้นเซตสูสี 6-7 8-8 10-9 กลางเซตเนเธอร์แลนด์เริ่มนำ 14-15 16-16 กลับมาคู่คี่ 17-18 ชัชชุอรหยอด 18-20 ชัชชุอรบล็อกได้ 19-20 พิมพิชญาตบ 21-20 22-21 ศศิภาพรตบ 23-22 ดนพรลงมา 23-23 ศศิภาพรตบ 24-23 ศศิภาพรตีทัชปิดเซต ไทยชนะไป 25-23 ศศิภาพรทำไป 7 แต้ม พิมพิชญา 6 แต้ม จัสเปอร์ เซตที่ 2 แต้ม 1-2 1-4 เนเธอร์แลนด์หนีไป 1-5 บอลเร็วทัดดาว 2-5 ชัชชุอรเสิร์ฟเอส 3-5 ดัมเบลิงตีออก 4-5 ไทยตามห่ามหัตถยาทำแต้ม 6-10 8-11 ไทยเริ่มไล่จี้ ศศิภาพรตบ 9-11 โมเมณัฐธิชาลงมา 9-13 10-15 ไทยตามหลังห่าง 13 กับ 21 14-21 ดนพรตบ 17-24 ไทยแพ้ไป 17-25 ดาโนโรบของเนเธอร์แลนด์ตบได้ดีมาก เซตที่ 3 ต้นเซตสูสี 3-3 ไทยนำ 5-4 7-4 9-6 ดาโนโรบของเนเธอร์แลนด์เล่นดี 14-11 ไทยเริ่มนำห่าง 17-14 ศศิภาพรตบทัช 21-19 บีมตบ 22-19 ศศิภาพรตบปิดเซต 25-23 เซตที่ 4 สูสี 4-6 ทีมไทยเริ่มรวน วริศราลงมาตบทำแต้มได้ 5-7 ไทยตามห่าง 6-13 ไทยเสีย 7 แต้มรวด 6-14 ไทยเริ่มเสิร์ฟเสียบ่อยขึ้น 9-17 หลุดไปเลยสาวไทยแพ้ไป 10-25 เซตที่ 5 2-4 หัตถยาบนเร็ว 4-5 7-9 ชัชชุอรบล็อกได้ 8-9 ไทยบล็อกได้ 9-9 จัสเปอร์เสิร์ฟออก 10-10 ฟอร์มสาวไทยเล่นดีขึ้นโมเมลงมา 11-10 12-12 13-14 ทัดดาวเสิร์ฟเอส 14-14 ไทยแพ้ไปแบบบุดหวิด 14-16 สรุปตบสาวไทยแพ้สาวเนเธอร์แลนด์ไป 2-3 เซต 25-23 23 17-25 25-23 10-25 และ 14-16 ตบสาวไทยฟอร์มไม่เสถียร ไม่สามารถจัดการลูกตบของดาโนโรบได้ แต่ก็ถือว่าดีแล้ว จาก 5 ครั้งที่ผ่านมา แพ้ 0-3 เซต คราวนี้สาวไทยทำมาได้ 2 เซต สาวไทยจบที่ 2 ในกลุ่ม A เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งจะเจอกับญี่ปุ่นหรือเซอร์เบีย รอชมรอเชียร์กันต่อไปครับ